นะคะวันนี้มาแสดงความยินดีกับมิ้นท์เนาะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจครับผมวันนี้ก็ได้มาชื่นชมผลงานตัวเองครับผมที่เคยทำงานกับทาง Mint Magazine ด้วย น่าจะเมื่อประมาณ ห้า ปีที่แล้วเหมือนกันครับผมเพราะว่าของผมอยู่ประมาณ volume สี่ ก็เป็นปกแรก ๆ ของทาง Mint Magazine เลยก็ดีใจมาก ๆ ที่วันนี้มินเขาเดินทางมาครบรอบ ห้า ปีแล้ว ก็อยากให้อยู่ด้วยกันเป็นนานๆครับ
ไปกันความคิดถึงมันเป็นยังไงบ้างคะคือเราย้อนกลับเราคิดถึง moment นั้นเลยไหมคะ
<laughs> ก็คิดถึงนะครับเพราะว่าวันวันที่มีโอกาสได้ไปถ่ายปกเอ่อ volume สี่ของทาง Mint Magazine เนี่ยเราไปกันที่หอสามร้อยยอด แล้วเราก็ไปกับพี่ๆเอ่อท่านอื่นด้วย ก็มีพี่โบ พี่ต้าเหนิงแล้วก็พี่จริง ๆ ด้วย ครับผมก็เป็นปกแรก ๆ เลยที่เรามีโอกาสได้ถ่ายแบบครับผมก็ขอบคุณ Mint Magazine มากที่แบบเปิดโลกแฟชั่นของเราแล้วกันที่ทำให้เรารู้สึก happy กับการทำงานด้านนี้ด้วยครับ
จนมาถึงตอนนี้แบบพัฒนาการถ่ายแบบขึ้นเยอะเลยรู้สึกเป็นไงบ้างคะนึกถึงประสบการณ์เก่า
เยอะ เยอะมากตอนเด็กๆเราก็จะเป็น feel แบบอะไรก็ได้ละกัน <laughs> แบบอาจจะยังไม่ได้รู้มุมหน้าตัวเอง หรือว่าไม่ได้รู้เทคนิคการถ่ายรูปอะไรเยอะแบบเขาถ่ายแล้วเราก็ถ่ายไป แต่พอเราได้ทำงานด้านนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆ เราก็ได้เห็นหน้าเห็นภาพ pose เห็นตัวเองเยอะขึ้นครับผมเราก็เลยเออพัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆแหละครับ
ๆเรียกว่า เรียกว่าเทรนด์ปัจจุบันก็คือจากหนุ่มน้อยกลายเป็นชายหนุ่มเต็มตัวแล้วกับ skill การถ่ายแบบ
ชายหนุ่มไหมก็ชายหนุ่มแล้วกันก็โตขึ้นโตขึ้นตามประสบการณ์การทำงานครับ
เราจะได้เห็นร่วมงานมิ้นท์เป็นไงบ้างคะพี่ครับ
ก็น่าจะมีเรื่อยๆแหละครับผมก็ถ้ามีโอกาสก็อาจจะได้เห็นผมขึ้นปกของมิ้นท์เรื่อยๆแล้วนะครับถ้าพี่เขายังไม่เบื่อนะครับ
โอเคได้ค่ะเมื่อกี้พูดถึงความรักของเรื่องการถ่ายแบบเราจะได้เห็นแบบรูปอะไรปังๆของกับเร็วๆนี้ไหม
รูปปังๆคือปังแบบไหนครับ
ความแบบแซ่บๆเพราะหลายคนก็
เออ
อ๋อ
บอกเห็นเป็นชายหนุ่มเต็มตัวละ
แซ่บๆเหรอครับก็อยากก็อยากจะถ่ายเหมือนกันแต่เราไม่อยากพร่ำเพรื่อไงครับ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
หมายถึงว่าพร่ำเพรื่อหมายถึง up up ในโซเชียลธรรมดา
อ่าไม่อยากโชว์บ่อยอะไรอย่างงี้ครับผมก็เดี๋ยวรอโอกาสดีๆจังหวะเหมาะๆก่อนถ้ามีโอกาสได้โชว์ก็เดี๋ยวไว้ว่ากัน
อ๋อเหรอ ความไม่อยากโชว์บ่อยเนี่ยค่ะมันเกิดจากแฟนๆเขารู้สึกว่าอุ๊ยเบาๆหน่อยลูกครับอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ๋อไม่เราเราห่วงห่วงตัวเองครับ
อ๋อเราห่วงตัวเองเหรอทำไมถึงรู้สึกห่วงตัวเองครับเพราะว่า
<laughs> ไม่เชิงห่วงตัวเองหรอกีแค่เรารู้สึกว่าของดีๆก็ไม่น่าต้องโชว์บ่อย
ในเมื่อเรามีด ว้าอันนี้แรงมาก
อุ้ย
ต้องต้องเก็บไว้ให้แบบแรๆถูกไหมคะ
แรๆครับผม exclusive อะไรอย่างเงี้ย
มันมีแอบถ่ายตัวเองไว้ไหมคะแบบถ่าย
ก็มีก็มีเวลาเพราะหลังช่วงช่วงหลังๆเราเริ่มแบบไปเข้ายิมบ่อยขึ้นไงครับผมเราก็แบบเหมือนถ่ายเก็บพัฒนาการหุ่นของตัวเองมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยเดี๋ยววันที่แบบเราพอใจหุ่นตัวเองเดี๋ยวค่อยกลับมาดูวันแรกที่เราถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นยังไม่มีภาพลองอธิบายได้ไหมคะ body ตอนนี้ช่วงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยบอกได้ไหมคะว่าไม่เห็นภาพเลย
ก็ปกก็ปกติครับผม
นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะ นึกภาพไม่ออกเลยอ่ะตอนนี้ที่ของ
อาจ
เออ
ประมาณไหนคะแซ่บประมาณไหน
จะ อ่
ไหล่กลมเลยไหมคะตอนนี้
หนาหนาหนาขึ้นหน่อยอาจจะไหล่กว้างขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแค่นั้นแค่นั้น
เออ
แต่จริงจัง
ขนมปังซิกแพคก็
อันนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
เออ
อาจจะยังมีอยู่สองก้อนอะไร
แต่จริงๆที่เข้าฟิตเนสตลอดใช่ไหม
เข้าเรื่อยๆเข้าเรื่อยๆแล้วกันถ้าเกิดมีเวลาว่างหรือว่าถ้าเราว่างจากทำงานอย่างเงี้ยเราก็จะแวบไปฟิตเนส
งั้นโอกาสที่จะได้เห็นภาพนั้นต้องเป็นโอกาสแบบไหนคะครับ
เออโอกาสที่ผมอยากจะโชว์แล้วกัน
อ๋อเหรอ
ยากเลยนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่วันเกิดไม่ใช่วันสำคัญใช่ไหมคะ หรือว่าโพแม่แม่เขารู้สึกว่าห่วงหรือเปล่า
ก็อาจจะด้วยก็อาจจะด้วยแต่เราก็เราก็ไม่เราไม่ค่อยไม่ใช่เด็กขี้โชว์แล้วครับ
อ่า
ก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้โชว์อะไรก็ถ้าเกิดอยากโชว์เมื่อไหร่เดี๋ยวก็อาจจะได้เห็นกัน
อ่า
บอกแม่แม่หน่อยค่ะว่าคนที่เรียกร้องแล้วกันว่าอยากจะเห็นลูกกราฟแบบโตเป็นเป็นผู้หนุ่มแซ่บๆอย่างเงี้ยบอกเขาหน่อย
<laughs> ระวังหัวใจจะวายนะครับ
เออ
แซ่บขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไม่แสบไม่แสบแซวไปงั้นแหละก็นั่นแหละก็เราติดตามเราติดตามก็ถ้าเกิดเอ่อพร้อมเมื่อไหร่อยากโชว์เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงได้เห็นกัน
อ่าแต่อีกอันหนึงที่ไม่ต้องรอได้ข่าวว่าเมื่อวานประกาศว่าอยากมีแฟนเหรอ
อุ้ยยังไงครับประกาศแค่มีแฟนเลยเหรอพี่กราฟ
ไม่ไม่ได้เชิญประกาศเพราะพี่ๆเขาถามไงครับว่าแบบเออเห็นแบบโสดมานานแล้วอะไรเงี้ยไม่อยากมีแฟนบ้างหรอเราก็ก็ถ้าพูดตามจริงมันมันก็เป็นเรื่องปกติที่แบบเออใครๆก็อยากมีครับแฟนเข้าใจนะแต่แค่แบบด้วยจังหวะและโอกาสอะไรต่างๆได้มากกว่าแล้วก็ทำงานด้วยแล้วเราก็มีโปรเจกต์ที่ต้องเคลียร์ค่อนข้างเยอะด้วยครับผมก็ถ้าเกิดมันมันจะมีมาก็ดีแต่ขอให้มีมาแบบไม่ปวดหัวนะ
เออ หลาย หลายคนบอกว่าพี่กราฟพี่กราฟเองอาจจะรู้สึกแบบห่วงความโสดอันนี้คือไม่จริงใช่ไหมคะ
เออ
อื
ห่วงไหม
มไม่ไม่ห่วงหรอกไม่ห่วงหรอกครับแค่มันยังไม่เจออะไรที่มันเหมาะกับตัวเรามากกว่า
อืมอืม
ป๊ากับแม่ห่วงหรือเปล่า
อะไรนะ
ป๊ากับแม่ห่วงหรือเปล่า
โอ้ไม่แล้วจะสามสิบแล้วครับ
อุ้ย
<laughs>
อุ้ยนี่จะสามสิบแล้วเหรอคะดูไม่ออก
สามสิบแล้วเหรอ
ใช่ใช่ปีนี้ยี่สิบแปดแล้วครับ
โอ้
ไวมากไวมาก
แล้วทีนี้คนคนนั้นต้องเป็นยังไงเห็นบอกว่าถ้ามีความรักก็ขอให้มีดีๆไปเลย
ใช่ครับผมเอาจริงๆเราก็ ไม่ไม่ได้เขาเรียกอะไรแค่ต้องการคนที่เข้าใจเข้าใจเราแล้วกันเข้าใจในหน้าที่การงานเข้าใจในบริบทการทำงานของเราหรือว่า
อืม
และครอบครัวเราเข้าใจครอบครัวเราแค่นั้นผมก็ happy แล้ว
อืม
ต้องเป็นคนในหรือนอกวงการคะ
ไม่ซีเรียสเลย
ไม่ซีเรียสเลย
ไม่ซีเรียสไม่
แล้วตอนนี้ไม่มีคนคุยเลยเหรอคะพี่กราฟ
เออไม่มีคนเข้ามาเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
ทั้งข้างในข้างนอกไม่มีเลย
ใช่ใช่ใช่ไม่มีไม่มีสามารถเช็ค ดี เอ็ม ได้ตอนนี้คือแบบไม่มีเลย
โอ้ย เปิดดูเลย
ไม่มีจริงๆไม่มีจริงๆครับผม
หรือว่าเป็นเพราะเราไม่ได้กดอ่านหรือเปล่า
อ่า
ก็อาจจะด้วยเพราะว่าเราเราด้วยความที่เราไม่ใช่เด็กโซเชียลมากเนาะ
อ่า
เราก็อาจจะไม่ค่อยได้เข้าไปเช็คอะไรมากครับผม
หรือว่าคนคนนั้นต้องเป็นคนที่เฉียดตัวเฉียดอยู่ในชีวิตจริงใช่ไหม
อ่ะใช่ส่วนใหญ่ผมว่าอาจจะต้องเป็นคนที่ เจอเจอกันในชีวิตจริงก่อนดีกว่าผมว่าน่าจะน่าจะ
อืม
work มากกว่าได้แบบได้ได้เรียนรู้นิสัยได้เจอหน้าค่าตาตัวจริงๆอะไรอย่างเงี้ยได้ได้ได้ลองเขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานเห็นหลายๆมุมเขาก่อนละกัน
อ๋อเหร
สเปกกลัฟเป็นแบบไหนแบบมันจะต้อง
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยเหรอรูปร่างหน้าตา
ไม่มี ไม่มี
ขอแค่ภาษา
มวยได้ลูกครึ่งได้ทุกอย่างได้ครับผม
สูงกว่าได้ไหมคะ
ต้องภาษาไทยไหมหรือว่าต่างชาติเลย
เออ
ต่างชาติก็ไม่เคยลอง <laughs> ไม่เคยไม่เคยลองคุยเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้เคยลองคุย
แต่เรากำลังจะไปญี่ปุ่น
ก็ก็ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่อะไรนะ
เรากำลังจะไปเล่นญี่ปุ่น
สาวญี่ปุ่นนี่โอเคไหมคะเอ
<laughs> ไปเล่นญี่ปุ่นแต่ไม่ต้องมีสาวกันนะ
อ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ถ้า ถ้างั้นก็ประกาศสามารถประกาศได้เลยใช่ไหมคะว่าถ้าสาวคนไหน อยากจะมาลองเรียนรู้กันอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
<laughs> ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นหรอ
ไม่ขนาดนั้นครับผมเอาก็แค่บอกว่าเออในมุมของเราแล้วกันก็ถ้าเกิดมันมีมีก็โอเคแต่ถ้ามันมีแล้วปวดหัวก็อยู่คนเดียวดีกว่า
เออ เรื่องนี้ต้องปรึกษาป้ากับแม่ยังไงบ้าง
ไม่ต้อง
ไม่ต้องปรึกษาเลยเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไม่ต้องแบบเอ้ยเออขอขอมีได้ไหม
อ๋อไม่ไม่ไม่ส่วนใหญ่ผมว่าที่ผ่านมาแบบตั้งตั้งแต่เด็กๆแล้วคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเออถ้าลูกรักใครเราก็รักด้วยเขาจะพูดแบบนี้มาตลอดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ ถ้าอย่างนั้นตอนที่งานยุ่งๆแบบนี้มีเวลาคุยไหมคะถ้าอย่างนั้น
กับพ่อแม่หรือกับผู้หญิงครับ
ออกกับกับผู้กับผู้หญิงคนซัมวัน
อ๋อกับผู้หญิงไม่ค่อยครับไม่ค่อยไม่ค่อย
แต่เราอยากมีแฟนนะ
เหตุผลนี้หรือเปล่าเลยทำให้โสด
ใช่อยากมีอยากมีอยากมีก็อย่างที่ผมบอกคือมันอาจจะต้องเป็นคนที่เราอาจจะต้องเจอในชีวิตประจำวันในชีวิตจริงมากกว่า
อืม
งานก็น่าจะเป็นคนในวงการมากกว่าหรือเปล่า
จะเป็นงั้น อื
เบื้องหลังด้วย
ม ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสแต่
อืม
เป็นใครก็ได้เลยเหรอ
คนนอกวงการทำงานกับคนในวงการก็มีนะ
เออ
เออ
มีถูกตาต้องใจบ้างไหมคะที่ผ่านมา
อืมถามว่ามีไหมถ้าพูดจริงมันก็มีแหละแต่แค่เราไม่ได้มีโอกาสไปสานต่อหรืออะไรมากกว่า
อ๋อเหรอถ้าอย่างนั้นโอกาสนี้คนคนนั้น ถ้าสมมติว่าได้มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหม
<laughs> ก็ไม่รู้ครับก็ผ่านผ่านมานานแล้วเหมือนกัน
อ๋อผ่านมานานแล้ว
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ถ้าเกิดมีโอกาสแล้วกันถ้ามีโอกาสได้ได้อะไรอย่างงี้ก็ก็ไม่ได้ปิดขนาดนั้น
แล้วถ้าสมมติเราเป็นแฟนกับจะเป็นแฟนไทยไหนอะหมาแก่แมวน้อย
อ
เอือไปไหน
ม ขี้อ้อนแล้วกัน
พี่อ้อนเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็น feel เสียงประมาณไหนเหรอ ลองเรียกตัวเองหน่อยได้ไหม
แต่เรียกอาซากองเต้มาครับ
อะไรนะคะ
เรียกเรียกน้องแมวอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอเรียกแมว
เออเรียกยังไงอ่ะเรียกยังไง
อ่า
แง่งแง่งเหรอคะ
เมียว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 
เออปกติลูกพี่ครับเป็นเสือนะ
เอาไม่ไม่
เออ
เออไม่หรอแต่ว่าถ้ามีแฟนแล้วจะเป็นแมวเหมียว
ไม่ ใช่ใช่ใช่เอาจริงๆเราเราเป็นคนขี้อ้อนแล้วกันเราก็นั่นแหละขี้อ้อน
แสดงว่าดูเหงามากเลย
skinship ไหมคะ
skinship skinship ด้วยครับผม
อืม
ตอนนี้ดูเหมือนเหงามากเลย
เหงามากไหมก็ไม่ได้เหงาขนาดนั้นแหละเพราะอย่างที่บอกคือเราก็มีโปรเจกต์แบบของต่างประเทศอะไรต่างๆที่แบบต้องเคลียร์ด้วยแล้วก็ยังมีของที่ไทยอีกที่กำลังแบบจ่ออยู่อะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็พยายามโฟกัสตรงนั้นเวลาเคลียร์เสร็จถ้าเกิดชีวิตว่างหรือว่าโอเคเมื่อไหร่ก็ เดี๋ยวว่ากัน
แต่ณวันนี้ยังใช้คำว่าโสดอยู่
โสดอยู่ครับโสดอยู่
สนิทเลยไหมคะ
สนิทครับสนิท
ถ้าสมมติว่ามีคนคุยยังไงอัปเดตกับพวกเราได้นะคะ
ได้ได้ได้เอาจริงๆถ้าเกิดแบบจะเปิดตัวเลยจริงๆอ่ะผมอยากให้เป็นคนที่
เออ
เรารู้สึกมั่นใจ
อืม
มั่นใจแล้วก่อนแบบเออร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าคนนี้ใช่ถึงจะจะแบบค่อยมาแนะนำแต่ถ้าเกิดมั่นใจเมื่อไหร่หรือว่ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวมาแนะนำให้ทุกคน
แสดงว่าหนูคือตั้งใจเปิดตัวเขาไม่ได้แบบอยากให้เขาเป็นคนความลับเลย
รู้จัก ก็อยู่ที่การคุยกันมากกว่าผมว่าอยู่ที่การตกลงกันของของคนสองคนมากกว่า
อืม
แต่ตัวกลัฟเองก็ไม่ติดถ้าเกิดจะเปิด
แล้วก็
ก็ไม่ได้ติดถ้าเกิดเขา happy นะ
แล้วต้องบอกกับ
<laughs> มันก็อยู่ที่การคุยกันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกก็เดี๋ยวก็ต้องมา
แล้วบอกกับแฟนๆเป็นไงบ้างคะเขาเตรียมเข้าใจกับตรงนี้ยังไงบ้างกับเรา
เออเข้าใจไหม
ผมว่าพี่หลายคนเข้าใจหลายๆคนก็ก็ค่อนข้างเข้าใจค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลายๆคนเขาจะเป็น
อืม
feel แบบคอยช่วย คอยช่วยเขาเรียกอะไรคอยช่วยสกรีนเหรอ
ช่วยเชียร์เหรอคะ โอ้เขาสกรีนให้เหรอ
ไม่เชิงสกรีนหรอกแค่แบบคอยช่วยแบบให้คำแนะนำมากกว่าว่าแบบเอ้ยคนนี้แบบแม่ชอบนะ
อ่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยก็มีก็มีก็เห็นเห็นอยู่ครับผม
เออ
ช่วยหาให้เลยเหรอ
ไม่เชิงช่วยหาแค่แบบคอยช่วยช่วยช่วยเชียร์กันใช้เขาช่วยเชียร์ก็ได้ว่าแบบเออคนนี้คนนี้โอเคคนนี้โอเคอะไรเงี้ย
เออช่วยเชียร์ช่วยเชียร์
แต่ว่าถ้าเกิดสมมติ
แต่แต่ก็เห็นเชียร์ทุกคนเลยนะ
<laughs> เชียร์ทุกคนใครมาก็เชียร์เหรอ
ใช่
แต่ถ้าเขาแต่ถ้าเรามีจริงๆเขาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าผมว่าทุกคนเข้าใจแล้วผมว่า ด้วยด้วยวัยของเราแล้วด้วยเนาะอีกนิดนึงเราก็สามสิบแล้วก็เพื่อนเพื่อนผมก็มีลูกแต่งงานมีครอบครัวกันหมดแล้วเราแบบเราเจอหลานบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะมีอะไรอย่างเงี้ยเป็นของตัวเอง
ก็แปลว่าเราก็มีความ
มั่งเหมือนกัน
มี plan
ฝันที่อยากจะมี baby ของตัวเองในช่วงวัยนี้เหรอคะ
เวลา
อ่าในอนาคตละกันในอนาคตในช่วงนี้อาจจะด้วยแบบการทำงานของเราหรืออะไรต่างๆมันยังไม่ไม่ได้เหมาะกับการมีครอบครัวหรือมีอะไรขนาดนั้นครับผม
อืม ค่ะ
เรามองไว้อยากมีครอบครัวเมื่ออายุเท่าไหร่
โอ้โห ที่มองไว้เหรอครับ
ใช่
จริงๆก็ไม่อยากเกินสามห้า
ไม่เกินสามห้า
อะไรอย่างเงี้ย อยากอยากโตทันลูก
อ๋อ
ใช่อยากจะพาลูกไปเตะบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาส
เออจะได้มีแรงเล่นกับลูกอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่กลัวกลัวถ้าเกิดนานกว่านี้เราจะไม่มีแรงแบบมาเล่นกับลูกแล้ว
แปลว่าอยากได้ลูกชายสิคะเพราะว่าอยากเตะบอลกับลูก
พอเตะบอล
ชายก็ได้หญิงก็ได้
อ่า
ไม่ติดผู้หญิงก็เตะบอลได้
อ๋อ <laughs> โอเคโอเคโอเค
<laughs>
ที่หนูคิดไกลถึงขั้นอยากมีลูกเลยเหรอ
ก็มีเคยมีแวบๆแล้วกันเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือเราเจอเพื่อนๆของเราที่แบบเขามีครอบครัวมีลูกกันแล้วแล้วแบบเราไปเจอหน้าหลานอย่างเงี้ยเราก็ถ้ามีถ้าเป็นไปได้ก็เป็นมีของเป็นของตัวเองก็ดี
เออ
อ่าแต่ว่า
<laughs> ก็อาจจะเป็น feel นั้นมากกว่าแต่ก็ไม่ได้แบบ fix มากว่าแบบจะต้องมีเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยแค่แค่มีความรู้สึกว่าอยากมี
อ่าแต่ถ้ามีก็พร้อมคุยแล้วก็ไม่ติดที่จะเปิดตัว
ได้ครับได้ไม่ติดถ้ามีถ้ามีเราพร้อมเมื่อไหร่ก็พร้อมเปิดครับผม
เอาไปเลยโอเคค่ะพี่ๆเราทำข่าว
พร้อมเปิดพร้อมเปิด
ใช่
โอเคครับขอบคุณคร
ยินดียินดีครับ
โอเคขอั
บ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
บคุณค่ะ อินเสิร์ตลูก